อันตรายอีกหนึ่งเรื่องบนท้องถนนก็คือจุดตัดระหว่างถนนกับทางรถไฟมีข่าวคราวกันมาตลอดเวลาล่าสุดก็อุดรธานีไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
ค่ะ อืม
หลายครั้งที่ผ่านมาแล้วนะฮะมันมีเรื่องของระบบ ในการแจ้งเตือน
ไม้กงไม้กั้น
ทั้งคน ทั้งสัญญาณแต่ว่าหลายๆ ครั้งมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของคนอย่างเดียวสัญญาณมันมีผลหรือเปล่านะฮะวันนี้เราจะคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิรดล
ค่ะ
ศิริธรกลุ่มสาขาวิชาโลจิสติกส์และระบบขนส่งทางรางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะมหาวิทยาลัยมหิดลผ่านระบบซูมนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะถามถึงภาพรวมก่อนค่ะว่าจุดตัดทางรถไฟเห็นเขาบอกว่ามันจะแบ่งออกเป็นประเภทด้วยมีกี่ประเภทด้วยกันนะคะ
จริงๆถ้าพูดถึงทางข้ามเสมอระดับนะครับก็คือทางที่ ทางรถไฟตัดกับถนนในระดับเดียวกันเนี่ยเรา เวลาเราคิดว่าเราจะต้องติดตั้งแบบไหนเนี่ยเราดูค่าของเขาเรียกว่าค่าคู่ควบจราจรก่อน
ค่ะ
ค่าคู่ควบจราจรเรียกว่า traffic moment เนี่ยก็คือปริมาณจราจรแบบปริมาณรถยนต์เนี่ยครับ1วันผ่านจุดนั้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาไปคูณกับจำนวนขบวนรถไฟนะครับอันนั้นคือเป็นค่าคู่ควบจราจรถ้าค่านั้นเนี่ยต่ำกว่าหมื่นเนี่ยก็
อืม
เรียกว่าอาจจะติดตั้งป้ายจราจรหรือว่ามีเครื่องกั้นแบบเบื้องต้นนะครับเป็นแผงกั้นเป็นอะไรกั้นก็ว่ากันไปนะครับถ้ามันขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นเครื่องกั้นที่เราเห็นกันปกติเนี่ยครับเป็นเครื่องไม้กั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็พร้อมกับไฟสว่างนะครับ
ฮะ
ถ้าสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าค่ามันจะขึ้นมาสักประมาณ40,000กว่าๆไปจนถึง100,000เนี่ยก็จะเป็น เครื่องกั้นแล้วก็ต้องมีพนักงานมาควบคุมด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิน100,000ปุ๊บเนี่ยเราคิดว่าเราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นทางข้ามเสมอระดับละก็คือจะต้องมีการคิดว่าเราจะต้องสร้างถนนข้ามไปสร้างสะพานลอยข้ามไปหรือว่าจะยกทางรถไฟข้ามมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคือต้องเรียนว่าถ้าสร้างถนนข้ามมันก็จะถูกกว่ายกทางรถไฟทั้งหมดข้ามนะครับเพราะว่าเรื่องของความชันเรื่องของวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเขาก็มักจะทำถนนข้ามนะครับถ้าปริมาณ
อืม
จราจรหรือว่าปริมาณขบวนรถไฟมันสูงมากๆครับก็อันนั้นก็คือเป็นแบ่งเป็น
ครับ
ประเภทคร่าวๆประมาณนั้นนะครับ
ครับเอ๊ะแต่เหมือนว่าเราเคยเห็นในตามทางรองต่างๆหรือในชนบทอย่างเงี้ยที่มันมีผ่านทาง
ทางลักผ่าน
ข้ามแบบเนี้ยเหมือนกับไม่ได้มีอะไรกั้นอันนี้ก็มีใช่ไหมฮะ
เขาเรียกว่าทางลักผ่านใช่ไหมคะ
ลักษณะนั้นนะฮะ อาจารย์ฮะ
ก็มีครับอันนั้นก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือว่ามันก็มีหลายๆที่ที่เราก็เข้าใจดีว่าทางประชาชนหรือว่าทางชุมชนเนี่ยเขามีความจำเป็นที่ต้องผ่านไปผ่านมานะครับบังเอิญว่าทางรถไฟเนี่ยมันก็จะไปเป็นอุปสรรคอยู่ตรงนั้นแต่ทีนี้เนี่ย ก็เราก็พยายามที่จะรณรงค์ว่าพยายามที่จะให้มาใช้ทางข้ามที่เรากำหนดไว้นะครับแต่ว่าบังเอิญว่ามันก็มีทางลักผ่านแบบนั้น ก็ ก็คือเคยมีเสียงเรียกร้องว่าจริงๆเนี่ยทางการรถไฟน่าจะมาดูแลสร้างไม้กั้นสร้างติดป้ายติดอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสองด้านก็คือว่าถ้าเกิดว่าทางการรถไฟไปทำเครื่องกั้นทำอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางการรถไฟเนี่ยให้การยอมรับว่าตรงนี้เป็นทาง
ครับ
ที่ผ่านโดยถูกกฎหมายซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่
อ๋อ
ในทางเทคนิคมันก็ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ยังเป็นปัญหาที่ถกเถียงกันอยู่ว่าเราควรจะมีแนวทางปฏิบัติในเรื่องของทางลักผ่านอย่างไรนะครับ
อืมแล้วภาพรวมจุดตัดทางรถไฟภาพรวมในประเทศทุกประเภทเนี่ยนะคะมันมีเยอะไหมคะ
อืม
โอ้โห ตัวเลขนี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าณปัจจุบันก็เยอะมากนะครับแต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยเราพยายามที่จะ ตรวจสอบแล้วก็ใช้เครื่องมือนะครับในการที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงในส่วนที่มันเป็นทางเดี่ยวเนี่ยก็มีการติดตั้ง เครื่องกั้นนะครับตาม
ครับ
อืม
มาตรฐาน Traffic Moment พวกนั้นในส่วนที่เป็นทางคู่เองนะครับก็จริงๆแล้วตัวที่เป็นทางคู่ที่เราค่อยๆทยอยทำกันไปทั่วประเทศนะครับก็เราพยายามที่จะเอาทางข้ามเสมอระดับพวกนี้ออกทั้งหมดนะครับก็พยายามที่จะทำให้เป็นทางข้ามต่างระดับนะครับอย่าง
ค่ะ
อืม
ที่ได้เรียนไว้แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะเอารั้วกั้นนะครับไม่มีการข้ามทางอื่นๆที่เราไม่ได้กำหนดเอาไว้ครับ
ครับ
ค่ะจากสถิติอะค่ะอาจารย์คะถามนิดนึงว่าอุบัติเหตุเนี่ยที่เกิดขึ้นบริเวณจุดตัดทางรถไฟอะค่ะส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นในจุดตัดทางรถไฟประเภทไหนอะคะทางลักผ่านเยอะกว่าอันอื่นไหมคะ
แล้ว อะฮะ
ก็แน่นอนฮะเรื่องของทางลัดผ่านเนี่ยจะเยอะแน่ๆแน่เยอะเยอะกว่าของคนอื่นคือในจริงๆแล้วตัวเลขชัดเจนผมคงไม่ได้มีอยู่ในมือนะครับแต่ว่าโดยมากเนี่ยอุบัติเหตุที่โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นที่ทางลักผ่านนะครับณปัจจุบันเองแม้กระทั่งคนขับรถไฟเองพนักงานขับเองเนี่ยเขาก็ทราบดีในเรื่องนี้นะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการทำความเร็วรถไฟเนี่ยเขาจะจำเวลาเขาขับตามทางต่างๆเนี่ยเขาจะจำเลยว่าตรงนี้มันมีทางลักผ่านตรงนี้มีทางตัดนะครับเขาก็จะใช้ความเร็วเขาจะมีการชะลอของเขานะครับมีการ
อ๋อ ครับๆ อืม
ใช้ความเร็วที่ผ่านไปอย่างระมัดระวังพร้อมที่จะหยุดอยู่เสมอๆนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อ๋อ
ก็แน่นอนว่าในบางส่วนมันก็เกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับก็
อืม ครับ
เราก็จะได้ยินเรื่องอุบัติเหตุอย่างนี้เป็นประจำนะครับ
ครับสาเหตุหลักๆที่อาจารย์มองเลยว่ามันเกิดอุบัติเหตุระหว่างจุดตัดแบบเนี้ยอันดับหนึ่งเลยคืออะไรครับปัญหามันคืออะไร
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เราอาจจะค่อยๆพยายามปรับขึ้นไปนะครับถ้าผมเรียนว่าในเรื่องของการทำงานณปัจจุบันเนี่ยถ้า ในวงรอบที่ไกลออกจากกรุงเทพที่ยังไม่ได้ปรับเป็นระบบอาณัติสัญญาณที่ ในอนาสัญญาที่ก้าวหน้ามากนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการรับห่วงส่งห่วงมีการใช้วอการ
ครับ
ติดต่อกันนะครับในอินเตอร์คอมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ จะมีพนักงานสถานีนะครับคอยดูทางรถไฟเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตอนๆนะครับ พนักงานที่สถานีเนี่ยก็จะคอยดูว่า รถไฟเนี่ยเข้ามาที่ตอนไหนแล้วนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ส่งมาที่ตัวสถานีทีนี้เนี่ย
ครับ
พอมาถึงตรงไหนเนี่ยก็จะมีการวอไปบอกพนักงานที่ประจำเครื่องกั้นนะครับก็ให้เอาลงให้ไม้กั้นเอาลงก็บางครั้งเนี่ยมันก็มีเรื่องของการสื่อสารผิดพลาดบ้างมีการ สื่อสารที่ไม่ตรงกันบ้างแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวรถไฟเองนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ย การออกแบบของเครื่องกั้นเนี่ยมันก็มี safety factor หรือว่ามี ปัจจัยของความปลอดภัยพอสมควรทีเดียวนะครับก็คือว่าอย่างเช่นเครื่องกั้นเนี่ยเวลามันเอาลงถ้าเอาลงสุดแล้วเนี่ยก็จะมีไฟวาบนะครับเรียกว่าไฟวาบ5ดวงนะครับไฟวาบนี่ไม่ได้
ค่ะ
ให้คนขับรถดูแต่ว่าให้ผู้ขับพนักงานขับรถไฟดูนะครับว่าไฟวาบเนี่ยแปลว่าทางมันผ่านแน่นอนนะครับเขาก็สามารถ
อืม
อืม
ผ่านได้ทีนี้ถ้าไม้เนี่ยมันไม่ลงเนี่ยไฟวาบตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องหยุดหรืออะไรแต่ว่ามันก็จะต้องมี ขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับว่าจะชะลอว่าจะดูว่าจะมีสัญญาณมือหรือเปล่าหรือจะมีอะไรก็แล้วแต่ก็ค่อนข้างจะมี ขั้นตอนนะครับเพื่อความปลอดภัยอยู่ ซ้อนกันอยู่หลายๆชั้นพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ แน่นอนว่าถ้าเรามีเทคโนโลยีที่ขึ้นกับ ความสามารถของมนุษย์มากๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นครับ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยถ้าโดยภาพรวมแล้วเรายังคงติดขัดเรื่องของเทคโนโลยีแต่ว่าถามนิดนึงค่ะอย่างเรื่องของขั้นตอนเนี่ยนะคะอาจารย์คะคือเอาเป็นว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนและไปเจอจุดตัดทางรถไฟแบบเนี้ยแน่นอนว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคนที่ใช้รถด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่คุมสถานีด้วยแต่ทำยังไงให้คนที่ใช้รถบนท้องถนนพอไปถึงจุดตัดทางรถไฟแล้วปุ๊บสัญญาณนี้นะคุณข้ามไปได้แต่ถ้ายังไม่เป็นสัญญาณนี้นะคุณอย่าเพิ่งข้ามไปเวลาที่สังเกตเวลาที่ดูขั้นตอน1
อืม
2 3เนี่ยคือดูอะไรบ้างคะคือต้องไม่ดูแค่เฉพาะว่าไม้กั้นลงมาแล้วหรือยังอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ตัวไม้กั้นเนี่ยโดยปกติเขาจะมีเสียงดังมากด้วยซ้ำไป
อืม
ก็เคยคุยกับทางหลายๆท่านที่อยู่ทางการรถไฟนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ ไอเสียงที่มาเตือนภัยเตือนไม่ใช่ให้ระวังนะครับ
ค่ะ
ก็ ค่อนข้างดังมากนะครับก่อนที่ไม้กั้นจะลงมันเสียงตัวนี้มันจะมาก่อนแล้วก็ไฟมันก็จะมาไฟสองดวงนั่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลองสังเกตดูนะที่ ที่ทางข้ามเสมอระดับทุกที่นะครับทุกที่
ครับ
จะมีป้ายหยุดเห็นไหมครับป้าย
อืม
อา
แปดเหลี่ยมสีแดง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วในกฎของพรบขนส่งทางบกเนี่ยถ้าเราเจอป้ายนี้เราจะต้องหยุด
ค่ะ
สนิทแล้วมองซ้ายมองขวาแต่ว่าเอาเข้าจริงๆต้องยอมรับว่าในประเทศไทยเราไม่รู้จักป้ายหยุดแล้วก็เราก็ไม่มีใครทำตามนะครับอันนั้น
อืม <chuckles>
ค่ะ
คือขั้นแรกขั้นที่สองก็คือเรื่องเสียงอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่าเสียงมันดังมากนะครับแล้วก็มีไฟที่ชัดเจนครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่าเราคุ้นชินว่ากว่าที่ไม้กั้นจะลงกว่ารถไฟจะมาเนี่ยมันใช้เวลาพอสมควรนะครับเราก็จะใช้ช่วงเนี้ยนะครับเปรียบเสมือนไฟเหลืองของ
<chuckles>
ค่ะ
ทางแยกนะครับเห็นไฟเหลืองแปลว่าเราต้องใช้ความเร็วเต็มที่เลยไม่ใช่เห็นไฟเหลืองแล้วเตรียมหยุดแต่ว่าเห็นไฟเหลืองเราต้องผ่านให้ได้
รีบเร่งรีบเร่ง <chuckles>
นะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
ค่ะ
เออ
ก็กลายเป็นเหลืองเข้มๆกลายเป็นจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับก็
ค่ะ
เป็นเรื่องของวินัยหลาย
ทำไปทำมานะ
นี้
เออใช่
ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะทีเดียว
แสดงว่าถ้าเกิดเราได้ยินเสียงสัญญาณเตือนแล้วปุ๊บเนี่ยเสียงมาแล้วเราต้องหยุดรถแล้วถึงแม้ว่าไม้กั้นมันจะยังไม่ลงมาก็ตามแต่แบบนั้นถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ
อืมทำไปทำมาเนี่ยทั้งสองเรื่องเลยกลับมาที่คนเนี่ยแหละระเบียบวินัยของคนเราเนี่ยแหละฮะทีนี้ถามในมุมของรถไฟซึ่งเราอาจจะไกลตัวเราไม่รู้เวลาที่จะผ่านจุดตัดแต่ละครั้งเมื่อสักครู่อาจารย์บอกแล้วแหละว่าคนขับรถไฟเขาจะจำพวกทางลัดผ่านต่างๆแต่ทีนี้จุดตัดที่มันมีอนัตสัญญาณชัดเจนโดยปกติแล้วเนี่ยรถไฟเวลาจะผ่านเนี่ยเขาจะต้องชะลอความเร็วระหว่างการวิ่งมาทุกจุดแบบนี้ไหมฮะ
ืม ค่ะ
ในปัจจุบันก็ เท่าที่ผมทราบนะครับก็เท่าที่คุยกับทาง หลายๆท่านที่ขับรถไฟหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องก็เขาก็บอกว่ามันก็เป็นแนวทางปฏิบัติถึงแม้ว่าจะมีทางกั้น
ครับ
นะครับเขาก็ต้องดูว่าเพราะว่าเราทราบมันดีถึงแม้จะมีทางกั้นก็จะมีคนที่พยายามซิกแซกผ่านไปนะครับมันก็ส่งผลกระทบให้การเดินรถไฟเนี่ยมีความล่าช้าลงด้วยแทนที่จะใช้ความเร็วได้ตามปกติหรือว่าตามที่ควรตามที่ออกแบบนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ เป็น ก็กลายเป็นว่าเราจะต้องชะลอไปเรื่อยๆทุกๆครั้งที่ผ่านทาง้
โอ
ตัดผ่านอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดมันเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยในลักษณะความเร็วรถไฟที่วิ่งตามปกติเนี่ย ระยะเบรกมันจะต้องใช้ระยะสักกี่เมตรฮะถึงจะสามารถหยุดก่อนจะถึงจุดชนเลยเนี่ยอาจารย์
จริงๆขึ้นอยู่กับน้ำหนักของรถไฟเลยฮะถ้า
อ๋อ
น้ำหนักของรถไฟโดยสารเนี่ยอาจจะไม่มากอาจจะใช้อยู่ราวๆสัก200-300 เมตรนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของรถไฟ รถไฟสินค้าหรือว่ารถน้ำมันเนี่ยก็จะใช้ไกล มากๆกว่านั้นนะครับอาจจะ 400-500 เมตรด้วยซ้ำไปนะครับ
โอ้โฮ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม สัญญาณเนี่ยมันถึงมาก่อนรถไฟนานพอสมควรนะครับเขาต้องการที่จะให้มั่นใจว่ารถไฟสามารถที่จะมาถึงจุดที่ตัดสินใจได้ว่าจะหยุดนะครับถ้าเกิดว่า
อา
อืม
ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ตรงจุดตัดเนี่ยมันไม่เคลียร์จริงๆนะครับ
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้มีข้อเสนอบอกว่าให้ใช้เครื่องกั้นหรือว่าไม้กั้นอัตโนมัติอันนี้มันคืออะไรคะแล้วจะสามารถช่วยในการแก้ไขปัญหาได้ไหม
เรียนอย่างนี้ก่อนครับเครื่องกั้นอัตโนมัติเนี่ย มันทำตัวอัตโนมัติจริงๆนะเพราะว่าเครื่องกั้นอัตโนมัติวิธีง่ายๆของเขาก็คือเขาอาจจะปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆเนี่ยครับที่เชื่อมระหว่างสองรางนี้พอรถไฟผ่านปุ๊บเนี่ยก็ตัวรถไฟมันก็ไปตัดกระแสตัดกระแสปุ๊บมันก็
อืม
ไปส่งสัญญาณให้เครื่องกั้นมันลงนะครับหรือว่าอาจจะใช้วิธีการทำการนับเพลาหรือการอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เทคโนโลยี
อื ม
ทีนี้เรื่องเครื่องกั้นอัตโนมัติเนี่ย เวลามันมีสัญญาณเนี่ยมันลงเลยนะมันไม่คุยกับใครนะครับ
อ้าว
ค่ะ
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเรา
<chuckles>
บอกว่าใช้พนักงานเครื่องกั้นเนี่ยพนักงานบอกว่ามีรถไฟมานะครับคุยกันบอกว่าตรงเนี้ยมันยังไม่เคลียร์นะครับก็ส่งสัญญาณให้รถไฟเตรียมตัวหยุดได้นะครับ
อ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเครื่องกั้นอัตโนมัติก็เป็นจริงๆแล้วมันก็จะไม่ในแง่หนึ่งก็คือจะไม่มีความผิดพลาดนะครับถ้า
ืม
อืม
อืม
รถไฟมามันจะลง
ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าในบางแห่งในบางที่นะครับถ้าเรานึกถึงว่ามันมีทาง แยกไฟแดงอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันติดไฟแดงแล้วก็หางแถวก็ยาวเข้ามาถึงตรงรถไฟเนี่ยถ้ามีเครื่องกั้นอัตโนมัติตรงนั้นเราคงจะต้องมี
ค่ะ
นโยบายหรือมีเทคโนโลยีเสริมอย่างเช่นถ้าในปัจจุบันเนี่ยอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะครับเขาก็จะมี
อืม ค่ะ
ตัวอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกับเป็น ตัว เป็นอุปกรณ์เสริมก็คือทางรู้สึกว่าทางญี่ปุ่นใช้ CCTV ทางเกาหลีอาจจะใช้เซ็นเซอร์หรืออะไรต่างอย่าง
ครับ
ค่ะ
ว่าเช็คว่ามีรถคาอยู่บนทางรถไฟหรือเปล่านะครับตัวเนี้ยถ้า
อืม
อืม
เกิดว่าเช็คมันมีปุ๊บเนี่ยมันจะไป overrule ตัวเครื่องกั้น
อ๋
อ๋อ
อัตโนมัตินะครับนั้นมัน
ค่ะ
อ
ก็จะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
อา
อืมเพราะ
นะครับก็
อา
ฉะนั้นเนี่ยต้องมองในระยะยาวแล้วก็เป็นแผนในระยะยาวที่ต้องคุยกันว่านโยบายที่จะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุตรงจุดตัดทางรถไฟจะมีอะไรบ้างซึ่งตอนนี้เขาก็คุยกันอยู่นะคะ
ตรงนั้นก็
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ